สวัสดีค่ะป้าแมวก็ อยู่ที่บูธ Honda นะคะ ที่งานที่ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบ เมืองทองธานีค่ะ แล้ว คลิปนี้ป้าแมวจะพามาดูเอ่อ นิสสันเอ่อขอขอโทษค่ะ ไปนู่นแล้วไปมองไปเออป้าแมวจะพามาชมนี่ Honda City รุ่นนี้นะคะ hatchback เอ่อโม modulo มาใหม่เอี่ยมเลยค่ะ แล้วสีนี้จะเป็นสี สีเทาเข้มนะคะ ป้าชี้ให้ดูเลย Honda City Hatchback Modulo ซึ่งความหมายก็คือคนที่เล่นรถรู้ป้าก็เพิ่งจะมารู้นี่แหละนะคะคำว่า Modulo ป้าให้ดูนี่ป้าให้ชมนี่เลยชมด้านหน้า ชมฝากระโปรงด้านหน้าก่อนก็โอเคเล่นระดับมา แล้วนี่ ไฟเดี๋ยวป้าดูไฟก่อนนะ อ๋อไฟเขานี่ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นไฟ daytime นะคะ นี่ ไฟ daytime จะอยู่นี่ อันนี้ไฟ อันนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นี่ไฟเลี้ยวนี่นะคะ ด้านบนนี่จะเป็นเอ่อโครเมียมค่ะ เป็นโครเมียมไล่ลงมาตรงนี้ เขาก็จะใช้พลาสติกสงเคราะห์เล่นเล่นเป็นชั้นๆไฟตัดหมอกนะคะ ไล่มาตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นนี่มีดำเงาด้วยนะคะ ป้าชี้ดำเงาเงานี่ก็คือ modulo ที่เขาแต่งนะคะ เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ modulo modulo แปลว่าชุดแต่งนะคะ นะป้าก็พยายามจะอธิบายให้ละเอียด ซึ่งป้าก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย นี่นะคะ โครเมียมแล้วนี่โลโก้ Honda โครเมียมค่ะ นี่ด้านหน้ากระจังด้านหน้านี่ก็จะเป็นรังปลาหมึกละค่ะ ไล่ลงมาตรงนี้กันชนกันกระแทกด้านหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ ตามป้ามาตรงนี้เลย มาดูนี่ มาดูนี่นะคะ ล้อนี่เขาเขาก็ modulo เช่นเดียวกันนะคะ modulo เนี่ยที่เขาแต่งมาคำว่า modulo ก็คือแต่ง ขอบล้อนี่นะคะ เออป้าก็ไม่ได้ดูไว้ก่อน ขอบล้อเบอร์สิบห้าค่ะ นี่ล้อก็เป็นสี two-tone modulo อยู่นี่นะคะ แล้วดูนี่ด้านข้างนี่ตรงนี้เป็นโครเมียม โลโก้ City เป็นโครเมียมนะคะ แล้ว กระจกด้านซ้ายขวาป้าดูก่อน อ๋อ กระจกด้านซ้ายขวาด้านบนด้านล่างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ป้าป้ามองหากล้องไม่มี เดี๋ยวป้าปิดก่อนนะคะ ที่เปิดที่เปิดประตูก็เป็นสีเป็นโครเมียมค่ะ เป็นโครเมียมนี่ ตรงนี้กันเขาเรียกกัน กันกันศาสตร์กันศาสตร์ นี่นะคะกันศาสตร์นี่ก็ modulo นะ นี่นะคะเขาตกแต่งมากันศาสตร์ทั้งสี่ด้านนี่นะคะ modulo ด้านข้าง ด้านข้างนี่ตรงนี้เขาก็ ด้านข้างนี่เขาก็แต่งมาไหมโมโด นี่นะคะ หืม นี่ไง นี่เขาเขียนว่า modulo นี่นะคะ แต่งมา ด้านข้างก็แต่งมา modulo ค่ะ ต้องจำให้ชื่นใจเลย ดูดูดูด้านนี้เลย ดูด้านในเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ โลโก้ City อยู่นี่ ตรงนี้เป็นหนังนะคะ หนังที่เปิดก็เป็นโครเมียม นี่ออโต้ที่กระจกด้านคนขับที่เดียวนะคะ กุญแจปิดเปิดแล้วล็อกแล้วนี่กระจกด้านซ้ายขวาปรับล็อกนะคะ อยู่นี่ เบาะเอ่อที่นั่ง อืม เดี๋ยวป้าขึ้นไปนั่งเลยดีกว่า เดี๋ยวนะคะ ที่นั่งนี่จะเอ่อเป็นธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ
ดีกว่าคันที่แล้วเยอะเลย
เนี่ยควบคุมการทรงตัวของรถพวงมาลัย
มันเป็นไฟฟ้าป่ะ มันเป็นไฟฟ้า
อืม แล้วเดี๋ยว ป้าจะพาดู แล้วเดี๋ยวนะคะ ดูนี่ ดูตรงที่ปรับความเย็น ตรงขอบนี่จะเป็นดำเงาค่ะ ที่ปรับนี่ลอดชิดเช่นเดียวกัน Engine Start ปุ่ม Start อยู่นี่ค่ะนะคะ นี่อันนี้ก็คือปรับเสียงนะคะ พวงมาลัยไฟ หรือที่ปัดน้ำฝนไม่ออโต้นะคะ ปกติ กระจกมีนะคะ กระจกอันนี้ก็คือไฟนี่นะคะ โอเค และนี่ปรับแสงแยงตานะคะอืมรถด้านหน้าที่เขาส่องแสงมา ป้าพาดูนี่ออโต้ ปรับแอร์นี่จะเป็นออโต้นะคะ ออโต้นี่มีเสียบ ยู เอส บี มีสองช่องเลยค่ะ มีสองช่องนี่อันนี้ปุ่มนี้ปุ่มประหยัดน้ำมัน เกียร์นี่เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนปากเป็ดเลยเนาะ <laughs> เกียร์เกียร์นี่เป็นเกียร์เกียร์เหมือนปากเป็ดเลยนะคะ เนี่ยเป็นสีดำแต่ด้านล่างลงมานี่จะเป็นโครเมียมนะคะ มีหนังหนังคลุมแล้วก็โอ้โหเบรกมือนี่ตรงที่กดปุ่มนี่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วมีอะไรให้ป้าดูอีกนะ นี่ที่พักแขน ที่พักแขนก็เป็นหนังค่ะ เดินด้วยด้ายสีขาวนะคะ อืม แล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปดูอ๋อเปิดเติมป้านี่เติมน้ำมัน บางครั้งเนี่ยต้องดูดูให้ชัดๆนะคะ เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วกดนี่ลงไปนี่ ตรงเนี้ยวางเหรียญเก็บเหรียญได้นะคะ อืม แต่อย่าไปซ่อนตังนะ เห็นแน่นอน <laughs> เออเออพวงมาลัยเดี๋ยวป้าดูปรับพวงมาลัยดูก่อนนะคะ กี่ทิศเออหนึ่งสองสามสี่ทิศเลยค่ะ พวงมาลัยได้สี่มุมเลยนะคะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวป้าพาไปดูรอบคันแล้วก็ดูด้าน เบาะนี่ดูแล้วยังเอ่ยป้าให้ดูแล้วนะ เบาะเป็นหนังนี่ เป็นหนังตรงด้านหลังที่พิงเป็นสปอร์ตนะคะ เป็นหนังสปอร์ตหนังนิ่มตรงที่แกะตรงแก้มก้นก็เป็นสปอร์ตนะคะ ด้านข้างจะเป็นหนังเดินด้วยด้ายสีขาวรอบนะคะ ความเขที่พิงศีรษะก็พับได้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวป้าพามาชมนี่เลย ด้าน ด้านหลังผู้โดยสารเลย เดี๋ยวป้าเข้าไปนั่งให้ดูความกว้างนะคะ โอ้ โอเค นี่ ความกว้างนี่เห็นไหมกว้างมากเลยดูหัวเข่าป้าอยู่ตรงนี้ แล้วไหนป้าลงนั่งตรงกลาง โอ้ตรงกลางก็โอเค ตรงนี้จะมีเป็นที่วางโทรศัพท์ได้นะคะ มีวางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ วางอะไรก็ได้นี่ค่ะ โทรศัพท์วางนี่ได้ไม่หล่น กระเป๋า pocket ด้านซ้ายมือมีค่ะ นี่ป้านั่งตรงนี้ แล้วป้ามานั่งตรงนี้ แบบสบายๆเลยนะคะ ที่พิงศีรษะพับได้นะคะ อืม โอเค โลโก้ City อยู่ตรงนี้นะคะ Scuff plate Scuff plate City นี่นะคะ scuff plate นี่ตรงนี้วางเหรียญวาง มาดูไฟด้านด้านท้ายเลยค่ะ นี่ครีบฉลามสปอยเลอร์นี่นะคะ โทนสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ค่ะ แนวนอนโทนสีเหลืองส้มนี่ก็คือไล่ฝ้า แล้วดูไฟนะคะ ไฟนี่จะเป็นแนวนอนค่ะ ไฟท้ายรถจะเป็นแนวนอน อันนี้ไฟทับทิมอยู่นี่ค่ะ ไฟทับทิมจะอยู่นี่ นี่แล้วก็ ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กหรือท่อไอเสียอยู่นี่ค่ะ นี่อยู่นี่นะคะ ไฟทับทิมเขายาวเป็นแท่งตั้ง แนวตั้งนะคะ ไม่ใช่แนวนอนตั้งขึ้นมาเลย แล้วดูนี่ท้ายชนวนกันความร้อนเห็นไหมคะ นี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วไฟท้ายรถนี่มีไฟส่องแสงสว่างอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวป้าดูซิเปิดได้ไหม เดี๋ยว เอ๊เปิดได้ไหมเอ่ยไม่ไม่น่าจะเปิดได้เนาะได้นี่ไง นี่ไงถ้าป้ายกขึ้นมา ตรงที่เก็บของ ด้านล่างนี่เขาจะมีนี่เห็นไหมคะ มีเก็บของได้เป็นชั้นๆเห็นไหมคะ แล้วก็ปิดไปนี่ แล้ววาง ที่วางของวางได้เป็นสองชั้นเลยนะคะ เนี่ยเป็นล็อกล็อกได้ นี่ตรงนี้นะคะ พับเบาะอยู่ตรงนี้ ด้านนี้เดี๋ยวป้าจะพับให้ดู กดตรงนี้นะคะ ดึงอย่างนี้พับมาอย่างนี้เลย โอเคนะคะ ยก แล้วก็พับ โอเค นี่นะคะ เอาไว้ป้าไว้อย่างเดิม ไว้อย่างเดิมให้เขาป้ายังไม่ได้ให้ดูราคาดูราคานะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะคะ รุ่น City Hatchback เอส วี นะคะ รถยนต์ที่นั่งห้าประตู เดี๋ยว มาดูตรงนี้ที่นั่งด้านคู่กับคนขับเลยค่ะ ก็เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นหนังสีดำใช้ด้ายสีขาวเดินตรงนี้ก็เป็นพลาสติกสังเคราะห์นะคะวางเหรียญที่เปิดก็เป็นโครเมียมวางขวดวางวางไม่วางแก้วดีกว่านะคะ scuff plate Honda City โลโก้เช่นเดียวกันด้านกับคนขับ ที่นั่งเป็นเบาะหนังนะคะ ด้านด้านหลังที่พิงกับแก้มก้นก็เป็นนี่ค่ะเป็นสปอร์ตนะคะเดินด้วยด้ายสีขาวอืมคอนโซลหน้านี้นะครับจะเป็นดำเงาที่ล้อมตรงที่ปรับ ปรับความเย็นนี่นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ เห็นไหมคะจะเป็นแบบ เดี๋ยวป้ากดดูดิ เป็นหนังนี่แหละเป็นหนังค่ะเดินด้วยด้ายสีขาว นี่เปิดมานี่นะคะที่เก็บกระเป๋าหรือเอกสารกระจก อ๋อกระจกด้านนี้ไม่มีนะคะ ด้านคนขับมีละค่ะ ไฟ อยู่นี่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวป้าจะพาไปดู คันรุ่นคันอื่นๆสีอื่นๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะสยนาระค่ะสวัสดีค่ะ